พายุสุริยะถล่มโลก วิกฤตครั้งใหญ่สุดใน 150 ปี เคยไหมครับที่คุณกำลังนั่งดูดาวอยู่บนท้องฟ้า แล้วเกิดคำถามผุดขึ้นมาว่าไอ้ดวงอาทิตย์ที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ แล้วมันส่งผลอะไรต่อโลกของเราบ้าง หรือบางทีคุณอาจเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับพายุสุริยะ แล้วสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ มันน่ากลัวอย่างที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่า และถ้าเกิดพายุสุริยะที่รุนแรงมากๆ จะส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตเราบนโลกใบนี้ได้บ้าง คำถามเหล่านี้ไม่ใช่แค่คำถามที่ลอยอยู่ในอากาศ แต่เป็นคำถามที่เชื่อมโยงเราเข้ากับปรากฏการณ์อันน่าทึ่ง และทรงพลังที่เกิดขึ้นเหนือหัวเราทุกวัน นั่นคือ ดวงอาทิตย์ และอิทธิพลของมันที่มีต่อโลกของเรา วันนี้เราจะดำดิ่งสู่โลกแห่งดวงอาทิตย์สำรวจกลไกอันน่าพิศวงของมัน และเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากพายุสุริยะที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราไปตลอดกาล หัวใจสำคัญของปรากฏการณ์ที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ อยู่ที่ดวงอาทิตย์ครับ ดวงอาทิตย์ที่เราเห็นเป็นทรงกลมสว่างไสวบนท้องฟ้า ไม่ใช่แค่ก้อนหินร้อนๆ แต่เป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ยักษ์ที่อุดมไปด้วยพลังงานมหาศาล พลังงานนี้เกิดจากกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เรียกว่า ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่แกนกลางของดวงอาทิตย์ ภายใต้สภาวะที่มีความดันและอุณหภูมิสูงลิ่ว อะตอมของไฮโดรเจนจะหลอมรวมกันกลายเป็นอะตอมของฮีเลียม พร้อมกับปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของแสงและความร้อน พลังงานนี้ใช้เวลาเดินทางหลายแสนปี จากแกนกลางออกมาสู่พื้นผิว และใช้เวลาอีกประมาณ 8 นาทีเศษในการเดินทางมาถึงโลกของเรา นี่คือเหตุผลที่ทำให้โลกของเราอบอุ่น มีแสงสว่าง และมีสิ่งมีชีวิตอย่างเราได้ดำรงอยู่ แต่ดวงอาทิตย์ไม่ได้ปล่อยพลังงานออกมาอย่างสม่ำเสมอครับ พื้นผิวของดวงอาทิตย์ไม่ได้เรียบเนียน แต่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่รุนแรง มีสิ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็กปกคลุมอยู่ สนามแม่เหล็กนี้มีความซับซ้อน และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความเคลื่อนไหวของพลาสมาก๊าซที่มีประจุไฟฟ้า บนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ทำให้สนามแม่เหล็กเกิดการบิดตัว รัดตัว และในที่สุดก็เกิดการปลดปล่อยพลังงานอย่างฉับพลัน ซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการประทุบนดวงอาทิตย์ หรือ solar flare การประทุเหล่านี้จะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูงออกมาเป็นจำนวนมาก เช่น รังสี X และรังสีแกมมา ซึ่งสามารถเดินทางมาถึงโลกได้ในเวลาเพียง 8 นาที นอกจากการประทุแล้ว ดวงอาทิตย์ยังมีปรากฏการณ์อีกอย่างที่อันตรายไม่แพ้กัน นั่นคือการปลดปล่อยมวลโคโรนาหรือ Coronal Mass Ejection CME CME คือการระเบิดของพลาสมาและสนามแม่เหล็กปริมาณมหาศาลจากชั้นบรรยากาศภายนอกของดวงอาทิตย์ที่เรียกว่าโคโรนา CME อาจมีขนาดใหญ่กว่าโลกหลายเท่า และจะพุ่งกระจายออกไปในอวกาศด้วยความเร็วสูง หลายล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้า CME เหล่านี้พุ่งตรงมาอย่างโลก พลังงานและอนุภาคประจุไฟฟ้าที่มาพร้อมกับ CME จะสามารถสร้างผลกระทบที่รุนแรงต่อโลกของเราได้ อธิบายให้ง่ายขึ้นก็คือ ลองนึกภาพว่าดวงอาทิตย์เป็นเตาแก๊สขนาดใหญ่ แทนที่จะแค่ให้ความร้อนคงที่ บางครั้งมันก็เกิดการพ่นไฟออกมาอย่างแรง solar flare หรือบางครั้งก็มีลูกไฟขนาดมหึมาพุ่งกระจายออกไป CME พลังงานที่ปล่อยออกมาจากปรากฏการณ์เหล่านี้ เป็นพลังงานไฟฟ้าและแม่เหล็ก ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อสนามแม่เหล็กโลกของเรา สนามแม่เหล็กโลกของเราเปรียบเสมือน เกราะป้องกันที่คอยปัดป้องอนุภาคประจุไฟฟ้าพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ ไม่ให้เข้ามาทำอันตรายสิ่งมีชีวิตบนโลก แต่เมื่อเกิดพายุสุริยะที่รุนแรงมากๆ สนามแม่เหล็กโลกของเราอาจถูกรบกวนอย่างหนักทำให้บางส่วนของอนุภาคเหล่านั้น สามารถเล็ดลอดเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกได้ เราเคยสังเกตเห็นผลกระทบของพายุสุริยะมาแล้วหลายครั้งครับ แม้ว่าพายุส่วนใหญ่ที่เดินทางมาถึงโลกจะไม่ได้รุนแรงถึงขั้นวิกฤต แต่ก็เคยสร้างปัญหามาแล้ว ตัวอย่างที่น่าจดจำที่สุดคือ เหตุการณ์คาริงตันในปีคศ 1859 นักดาราศาสตร์ชื่อริชาร์ดคาริงตันได้บันทึกภาพการประทุบนดวงอาทิตย์ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ หลังจากนั้นไม่นาน พายุสุริยะที่เกิดจากการประทุครั้งนั้นก็เดินทางมาถึงโลก ส่งผลให้เกิดแสงออโรราที่สวยงาม สามารถมองเห็นได้ในพื้นที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่น ในเขตแคริบเบียน และที่น่าตกใจคือ ระบบโทรเลขทั่วโลกเกิดขัดข้อง พนักงานส่งโทรเลขบางคนถึงกับถูกไฟฟ้าช็อต เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของพายุสุริยะ ในการรบกวนเทคโนโลยีของมนุษย์ แม้ในยุคที่เทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้าเท่าปัจจุบัน ทีนี้ลองจินตนาการว่าเหตุการณ์แบบคาริงตันเกิดขึ้นในยุคของเรา ที่เราพึ่งพาเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อย่างมาก นี่คือภาพของวิกฤตครั้งใหญ่สุดใน 150 ปี
นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างสภาพแวดล้อมจำลองที่เลียนแบบสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์และโลก เพื่อศึกษาปฏิสัมพันธ์ระหว่างอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น การยิงอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเข้าไปในสนามแม่เหล็กที่แตกต่างกัน จะเห็นได้ว่าอนุภาคเหล่านี้จะเคลื่อนที่ไปตามเส้นสนามแม่เหล็ก หรือถูกเบี่ยงเบนไปในทิศทางต่างๆ การทดลองนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมอนุภาคจาก CME จึงถูกควบคุมโดยสนามแม่เหล็กโลก และในสภาวะใดที่สนามแม่เหล็กโลก อาจไม่สามารถป้องกันอนุภาคเหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพ อีกตัวอย่างหนึ่งของการสังเกตการปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กและอนุภาคที่มีประจุ คือการสังเกตการทำงานของเครื่องเร่งอนุภาค particle accelerators เช่น เครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่ที่ใช้ในการวิจัยฟิสิกส์อนุภาค เครื่องเหล่านี้ควบคุมการเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีความเร็วสูง ด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอันทรงพลัง หลักการนี้คล้ายคลึงกับที่สนามแม่เหล็กโลกพยายามควบคุมอนุภาคสุริยะ แล้ววิทยาศาสตร์เรื่องพายุสุริยะนี้มีการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้าง แม้ว่าเราจะไม่เห็นผลกระทบโดยตรงในทุกๆวัน แต่พายุสุริยะมีอิทธิพลต่อเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่มาก การสื่อสารผ่านดาวเทียมเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่เปราะบางที่สุดต่อพายุสุริยะ อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าสามารถทำลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์บนดาวเทียม หรือทำให้สัญญาณการสื่อสารขาดหายไป นึกภาพการสื่อสารที่ต้องพึ่งพา GPS หรือการส่งข้อมูลผ่านดาวเทียม หากระบบเหล่านี้ล่มไป จะส่งผลกระทบต่อการคมนาคม การขนส่ง การเงิน และแม้กระทั่งการทหาร ระบบไฟฟ้าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อ่อนไหวอย่างยิ่ง พายุสุริยะสามารถเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าจำนวนมาก ไหลผ่านสายส่งไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าที่มากเกินไปนี้ อาจทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าเสียหาย เกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง และอาจต้องใช้เวลานานในการซ่อมแซม ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือเหตุการณ์ Carrington Event ในปี คศ 1859 ซึ่งเป็นพายุสุริยะที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ ทำให้สายโทรเลขทั่วโลกเกิดไฟไหม้ และระบบโทรเลขหยุดชะงักไปหลายวัน หากเหตุการณ์ในระดับเดียวกันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน ที่เราพึ่งพาระบบไฟฟ้าและเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมหาศาล ผลกระทบจะรุนแรงกว่านั้นหลายเท่า นอกจากนี้ พายุสุริยะยังส่งผลกระทบต่อการบิน โดยเฉพาะเส้นทางการบินที่อยู่ใกล้ขั้วโลก นักบินจะต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่ดังกล่าว เนื่องจากความเสี่ยงที่เครื่องบินจะได้รับรังสีที่เป็นอันตราย และระบบนำทางของเครื่องบินอาจขัดข้อง สัญญาณวิทยุที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างนักบินกับหอควบคุมการบิน ก็อาจถูกรบกวนทำให้การบินมีความเสี่ยงมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อรับมือกับพายุสุริยะมาอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายการตรวจจับและเฝ้าระวังดวงอาทิตย์ทั่วโลก เช่น Solar Dynamics Observatory ของ NASA ซึ่งโคจรรอบโลกเพื่อสังเกตการณ์ดวงอาทิตย์อย่างใกล้ชิด และส่งข้อมูลกลับมาอย่างโลกแบบเรียลไทม์เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์สามารถคาดการณ์การเกิด CME และพายุสุริยะได้ล่วงหน้า ยิ่งเราคาดการณ์ได้เร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีเวลาเตรียมตัวและลดผลกระทบได้มากเท่านั้น แนวโน้มและพัฒนาการต่อไปของวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับพายุสุริยะนั้น น่าตื่นเต้นและมีความสำคัญยิ่งยวด เรากำลังพัฒนาแบบจำลองคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจำลองพฤติกรรมของดวงอาทิตย์และคาดการณ์พายุสุริยะได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น การทำความเข้าใจวัฏจักรของดวงอาทิตย์ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงของกิจกรรมสุริยะเป็นรอบประมาณ 11 ปี จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกิจกรรมรุนแรง หรือที่เรียกว่าช่วง solar maximum นอกจากนี้ยังมีการวิจัยเพื่อพัฒนาวัสดุที่ทนทานต่อรังสีและสนามแม่เหล็กมากขึ้นสำหรับการใช้งานในอวกาศ รวมถึงการพัฒนาเทคนิคในการป้องกันระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญบนโลก ให้มีความทนทานต่อผลกระทบของพายุสุริยะมากขึ้น เช่น การออกแบบระบบไฟฟ้าที่มีความยืดหยุ่น หรือการพัฒนาระบบสำรองที่สามารถทำงานได้แม้ในสภาวะที่ระบบหลักขัดข้อง ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการทำให้เทคโนโลยีและระบบต่างๆ บนโลก มีความทนทานต่ออวกาศ space weather resilience มากขึ้น ซึ่งหมายถึงการออกแบบระบบต่างๆ โดยคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศในอวกาศ การลงทุนในการวิจัยและพัฒนาด้านนี้ จึงไม่ใช่เพียงการศึกษาปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ แต่เป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงของอารยธรรมมนุษย์ การตระหนักถึงภัยคุกคามจากพายุสุริยะ ไม่ใช่การสร้างความตื่นตระหนก แต่คือการเตรียมพร้อมอย่างมีสติ การเข้าใจหลักการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่ธรรมชาติของดวงอาทิตย์ พลังงานที่ซ่อนเร้น
อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพของนักบินและผู้โดยสารบนเครื่องบินที่บินอยู่ในระดับสูง หรือนักบินอวกาศ นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาและพัฒนาระบบการเตือนภัยพายุสุริยะล่วงหน้า Space Weather Forecast ให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เรามีเวลาเตรียมตัวรับมือ โดยการสังเกตการดวงอาทิตย์อย่างใกล้ชิดผ่านดาวเทียม และการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าจะมีพายุสุริยะเกิดขึ้นหรือไม่ และจะส่งผลกระทบต่อโลกมากน้อยเพียงใด การประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน จึงครอบคลุมไปถึงการพัฒนาระบบป้องกันความเสียหายจากพายุสุริยะ เช่น การออกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทนทานต่อรังสี Radiation Hardened Electronics สำหรับดาวเทียมและอุปกรณ์สำคัญ หรือการพัฒนากลยุทธ์ในการปิดระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าบางส่วน ในช่วงที่คาดว่าจะมีพายุสุริยะรุนแรง เพื่อลดความเสียหาย อนาคตของวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับพายุสุริยะนั้น มีความน่าสนใจอย่างยิ่งครับ นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาเทคโนโลยีการทำนาย พายุสุริยะให้แม่นยำและล่วงหน้านานขึ้น จากเดิมที่คาดการณ์ได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง อาจจะสามารถคาดการณ์ได้เป็นวัน หรือแม้กระทั่งเป็นสัปดาห์ สิ่งนี้จะช่วยให้เรามีเวลาเตรียมความพร้อม และลดผลกระทบได้อย่างมหาศาล แนวโน้มและการพัฒนาต่อไป 1. การพัฒนาแบบจำลองที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น นักวิทยาศาสตร์กำลังสร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ ที่สามารถจำลองพฤติกรรมของพลาสมาบนดวงอาทิตย์ และอวกาศรอบโลกได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น เพื่อคาดการณ์ทิศทางและความรุนแรงของพายุสุริยะ 2. ดาวเทียมสังเกตการณ์รุ่นใหม่ จะมีการส่งดาวเทียมรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ออกไปสังเกตการณ์ดวงอาทิตย์ และอวกาศรอบโลก เพื่อเก็บข้อมูลที่ละเอียดและครบถ้วนยิ่งขึ้น 3. การพัฒนากลยุทธ์การรับมือ หน่วยงานต่างๆ ทั่วโลกกำลังพัฒนากลยุทธ์และแผนฉุกเฉินสำหรับการรับมือกับพายุสุริยะรุนแรง โดยประสานงานระหว่างนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร ผู้กำหนดนโยบาย และภาคธุรกิจ 4. การศึกษาผลกระทบระยะยาว นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาผลกระทบระยะยาวของพายุสุริยะที่มีต่อชั้นบรรยากาศโลก และระบบนิเวศต่างๆ 5. การสร้างระบบเกราะป้องกันเชิงเทคโนโลยี แม้จะเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง แต่ก็มีการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการสร้างเกราะป้องกันเชิงเทคโนโลยีบางรูปแบบ เพื่อลดผลกระทบของพายุสุริยะ ต่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ดวงอาทิตย์เป็นทั้งแหล่งกำเนิดชีวิต และเป็นแหล่งกำเนิดภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ การทำความเข้าใจพายุสุริยะและผลกระทบของมัน ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การตระหนักรู้ถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันทรงพลังนี้ จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับดวงอาทิตย์ได้อย่างยั่งยืน และพร้อมรับมือกับวิกฤตการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือการเดินทางที่ยังคงดำเนินต่อไปในโลกแห่งวิทยาศาสตร์ ที่พยายามไขความลับของเอกภพและปกป้องโลกอันเป็นที่รักของเราครับ